สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนพรถไถคือเก่านะคะพี่น้อง งานวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะพี่น้อง โอ้โห ตรงนี้ก็แจบก็แจบคักนะคะพี่น้อง หน้างานก็ประมาณนี้เลย หน้างานป่าหญ้าสโนนะคะพี่น้อง โอ้ย อีกจุกหนึ่งเจ้าเห็นบ่พุ้น นั่นแหละ ก็อย่างนี้เลย อย่างที่เห็นนะคะ หน้างานป่าหญ้าสโนนะคะพี่น้อง